สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องwahwahนะคะ ก็ยังเป็นประเด็นข่าวที่น่าสนใจนะคะสำหรับการหายตัวไปของนักธุรกิจชาวเยอรมันนะคะ ซึ่งเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมนี้เองนะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีผู้โพสต์ข้อความนะคะ ระบุว่าให้ช่วยตามหานายฮันส์ปีเตอร์แรเดอร์มักนะคะ ชาวเยอรมันได้หายออกจากบ้าน แล้วก็มีผู้พบเห็นครั้งสุดท้ายนะคะ เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ พร้อมรถเบนซ์สีเทา ทะเบียนยส 7146 กรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งรถยนต์คันดังกล่าวนะคะ ได้ขับไปทางถนนชัยพฤกษ์ซอย 3 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ผู้สูญหายสวมเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีดำ กางเกงขาสั้นสีดำ และรองเท้าหุ้มข้อสีดำนะคะ หากมีผู้ใดพบเห็นโปรดติดต่อมาที่เบอร์ข้างต้น หากพบเจอรถคันนี้ให้รางวัล 100,000 บาท แล้วก็หากมีใครพบตัวผู้สูญหายเนี่ย ก็มีรางวัลให้ 3 ล้านบาทนะคะ ซึ่งนางสาวพิริยาบุญมากนะคะ ก็ได้เล่าให้นักข่าวแล้วก็ตำรวจฟังว่าได้อยู่กินกับนายปีเตอร์นะคะ มาประมาณ 5 ปีกว่าแล้ว แล้วก็สามีของเธอเนี่ยเป็นนักธุรกิจทางด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะ โดยวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ ได้ขับรถเบนซ์ออกจากบ้านเพื่อไปคุยกับนายหน้าชาวต่างชาติ ซึ่งรู้จักกันไม่นาน เกี่ยวกับการซื้อขายที่ดินบนเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีมูลค่าก็หลายร้อยล้านบาทนะคะ ก่อนที่จะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยนะคะ จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีการพบตัวนะคะ ซึ่งตอนนี้ครอบครัวเองก็เป็นห่วงแล้วก็ภาวนาขอให้สามีเนี่ยยังมีชีวิตแล้วก็ปลอดภัย ซึ่งทั้งนี้เองนะคะนางสาวพิรยานะคะก็ได้เล่าต่ออีกนะคะว่า นายปีเตอร์เนี่ยเป็นคนที่ตรงต่อเวลามากแล้วก็ไม่ชอบทำให้ครอบครัวเป็นห่วงนะคะ แล้วก็ไม่เคยหายออกจากบ้านไปเป็นเวลานาน ซึ่งครอบครัวเองเนี่ยก็มั่นใจว่าการหายตัวไปครั้งนี้ของนายปีเตอร์นะคะ เป็นเรื่องผิดปกติ และเกรงว่าสามีจะได้รับอันตรายนั่นเองนะคะ ซึ่งต่อมานั่นเองนะคะตำรวจคาดว่านักธุรกิจชาวเยอรมันที่หายตัวไปนะคะ อาจถูกอุ้มฆ่าหลังเจอรถจอดอยู่ที่คอนโด ซึ่งแม่ค้าบริเวณดังกล่าวได้เล่าว่าพบสาวปริศนา2คนขับรถมาจอดก่อนที่จะหนีไปนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปตรวจสอบรถเบนซ์คันดังกล่าว ซึ่งจอดอยู่บริเวณลานจอดรถของหน้าอาคารแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นคอนโดมิเนียมนั่นเองนะคะ ภายในห้องโดยสารของรถนะคะ ถูกสาดด้วยน้ำยาสีเขียวทำให้บริเวณคอนโซลพวงมาลัยคอนโซลเกียร์แล้วก็เบาะที่นั่งทั้งหมดเป็นรอยด่าง คาดว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยใช้สารบางอย่างเพื่อทำลายหลักฐานรอยนิ้วมือหรือว่า รอยนิ้วมือแฝงภายในรถนะคะ เจ้าหน้าที่พอถอเองก็ได้เก็บหลักฐานในรถไปตรวจสอบ ขณะเดียวกันนะคะ ทางด้านลูกชายของผู้สูญหายเนี่ยก็ได้เดินทางมายังที่รถเบนซ์คันดังกล่าวได้จอดอยู่นะคะ แล้วก็ยืนยันกับตำรวจว่ารถเบนซ์คันนี้เป็นของพ่อของเขาจริงนั่นเองค่ะ ทั้งนี้เองนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ได้สอบถามแม่ค้าขายอาหารอยู่ใกล้ๆกับจุดพบรถเบนซ์นะคะ ว่าเมื่อ 3 วันก่อนเนี่ยก็เห็นรถเบนซ์คันดังกล่าวนะคะ ได้ขับเข้ามาจอดที่ลานจอดรถของคอนโดนะคะ โดยมีผู้หญิง 2 คน ซึ่งหนึ่งใน 2 คนนั้นนะคะ สูงประมาณ 155 เซนแล้วก็ 155 ถึง 160 เซนติเมตร ผิวสีคล้ำๆ ส่วนอีกคนก็จำรูปร่างไม่ได้นะคะ ซึ่งได้ขับเข้ามาจอดแล้วก็ได้รีบเดินหนีไปอย่างเร็วนั่นเองค่ะ ทั้งนี้ทางด้านตำรวจเองนะคะ ก็ได้สอบสวนทางด้านของนางเพทาซึ่งขอสงวนนามสกุลนะคะ อายุ 54 ปีนายหน้าขายที่ดินชาวเยอรมันนะคะ ให้การว่าในวันที่ 4 กรกฎาคมเนี่ยนัดนายฮันส์เพื่อมาเสนอขายบ้านพูลวิลล่าบนเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็ที่ดินสนามมวยย่านซอยทุ่งกลมตาหมันนะคะตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ซึ่งนายฮันนะคะสนใจที่จะซื้อที่ดินสนามมวย แล้วก็อยู่ในระหว่างการตกลงเรื่องของราคาก่อนที่จะแยกย้ายกันไป กระทั่งตำรวจเรียกมาให้ปากคำนะคะ ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในการหายตัวไปของนายฮันส์ปีเตอร์ในครั้งนี้นะคะ และทั้งนี้เองนะคะเมื่อวานนะคะตำรวจก็ได้มีการเข้าตรวจค้นบ้านพูลวิลล่านะคะ ซึ่งนักธุรกิจที่หายตัวไปนะคะ ก็ได้เช่าไว้ก่อนที่จะหายตัวไปนั่นเองนะคะ ซึ่งที่นี้เองนะคะนางเอนามสมมุติเจ้าของบ้านพูลวิลล่าหลังดังกล่าวนะคะ เปิดเผยว่าเห็นภาพรถเบนซ์คันดังกล่าวที่ขับมาพัก โดยคนเช่าเป็นเอเย่นต์ชาวต่างชาติที่ขับรถ SUV สีดำส่วนรายละเอียดนั้นไม่ขอเปิดเผยข้อมูลกับผู้สื่อข่าวแต่อย่างใดนะคะ เธอเล่าว่าเมื่อวานนั้นเองนะคะ มีแม่บ้านได้เข้ามาทำความสะอาดแล้วไม่พบความผิดปกติแต่อย่างใด ซึ่งเมื่อเช้านะคะ ก็ได้เข้ามาตรวจก็พบว่าปกติดี ส่วนทางด้านชาวต่างชาติที่เป็นเอเย่นเช่าบ้านนะคะ ได้เดินทางเข้าพบตำรวจสภอ.หนองปลือเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของนักธุรกิจชาวเยอรมันแต่อย่างใดเช่นกันนะคะ และในวันนี้เองนะคะ เมื่อเวลา 15 นาฬิกาที่ผ่านมานะคะ ที่สโมสรตำรวจรายงานข่าวแจ้งว่า มีข้อมูลเชิงลึกจากชุดสืบสวนคลี่คลายคดีการหายตัวไปอย่างเป็นปริศนาของนายฮันส์ปีเตอร์แลนเดอร์มาร์กนะคะ อายุ 62 ปี นักธุรกิจชาวเยอรมันนะคะ จากการไล่เบสโทรศัพท์มือถือของนายฮันส์ปีเตอร์พบว่าเบสจับสัญญาณอยู่ที่พนมเปญประเทศกัมพูชานะคะ เนื่องจากว่ามีความเคลื่อนไหวเรื่องการโอนเงินออกจากบัญชีหลายครั้งครั้งละ 1-5 แสนอย่างต่อเนื่อง ยอดราวๆ 2-3 ล้านบาท โดยโอนไปให้หลายบัญชีนั่นเองค่ะ และทั้งนี้เองนะคะบิ๊กโจ๊กก็ได้ออกมาบอกว่ารู้ตัวแล้วนะคะสำหรับนางนกต่อชี้เป้าให้แก๊งอุ้มฮันส์ปีเตอร์มุ่งปมประสงค์ต่อทรัพย์ส่วนโอลาฟเองนะคะก็ยังไม่ให้การใดๆหลังจากเป็นผู้รับเงินเร่งเหยื่อเชื่อเตรียมการมาเป็นอย่างดีเร่งหาความเชื่อมโยงพร้อมพิสูจน์ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่นะคะแล้วก็เป็นปมหักกันทางธุรกิจผิดกฎหมายหรือไม่นั่นเองค่ะ โดยข้อมูลล่าสุดนะคะก็ยังไม่พบร่องรอยการหายตัวไปของนายฮันส์ปีเตอร์นะคะแต่ในส่วนของบุคคลไม่ว่าจะเป็นคนที่ติดต่อมาหรือที่เรียกว่านกต่อนั้นตอนนี้นะคะทางตำรวจได้พบตัวแล้วรวมถึงข้อมูลบุคคลที่เป็นคนรับเงินปลายทางด้วยนะคะซึ่งทั้งหมดอยู่ระหว่างไล่หาความเชื่อมโยงกันแล้วก็ขบวนการนี้จะเป็นขบวนการนอกกฎหมายหรือไม่นะคะซึ่งตอนนี้ก็ได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะได้รวบรวมพยานหลักฐานและตรวจสอบวงจรปิดทั้งหมดนะคะแล้วก็เร่งแก้ไขปริศนาการหายตัวไปของนายฮันส์ปีเตอร์นะคะ ในส่วนของทางด้านเงินที่ถูกโอนมาจากบัญชีของนายฮันส์ปีเตอร์นะคะพบว่ามีนายโอลาฟเนี่ยเป็นผู้รับเงินดังกล่าวและต้องไปตรวจสอบดูก่อนว่ามีการได้รับเงินมาอย่างไรและต้องดูความสัมพันธ์ย้อนหลังไปด้วยว่าที่ผ่านมารู้จักกันได้อย่างไรและทั้งสองฝ่ายทำธุรกิจผิดกฎหมายหรือไม่แล้วเมื่อคืนนี้เองนะคะจากการสอบสวนปากคำนายโอลาฟตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานั้นเจ้าตัวเองนะคะก็ไม่ได้ให้การใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ทางด้านเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เชื่อว่าทางด้านเจ้าตัวมีการเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีและตั้งใจที่จะก่อเหตุนะคะโดยมีการเตรียมการกับทนายไว้แล้วว่าต้องให้การอย่างไรบ้างซึ่งตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะที่จะหาความเชื่อมโยงในการที่จะเอาผิดให้ได้นั่นเองค่ะ และทางนี้เองนะคะเบื้องต้นทางบิ๊กโจ๊กเองนะคะก็คาดว่าพรุ่งนี้นะคะจะสามารถขอหมายศาลอนุมัติออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องได้บางส่วนแต่ยังไม่ขอระบุว่าเป็นใครและมีจำนวนกี่คนนะคะเพราะว่ากลุ่มคนดังกล่าวอยู่ในแก๊ง Outlaw หรือแก๊งนอกรีดในพื้นที่จังพัทยาและเป็นชาวต่างชาตินะคะประกอบกับกลุ่มคนเหล่านี้มักจะพัวพันหลายเรื่องนอกกฎหมายหรือเป็นมาเฟียแล้วก็เป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ ซึ่งแก๊งนี้เองนะคะก็มีอยู่ทั่วโลกโดยในประเทศไทยนะคะอยู่ในพื้นที่พัทยา นอกจากนี้ในเรื่องของการสืบสวนได้มอบหมายให้ตำรวจชุดคลี่คลายคดีไปหาข้อมูลแล้วและในวันพุธที่ 12 กรกฎาคมนี้จะเอาข้อมูลทั้งหมดเข้ามาประชุมกันอีกครั้งพร้อมทั้งได้ประสานและกำชับไปยังผู้กำกับสภ.พัทยาด้วยนะคะว่าให้เข้มงวดและมีมาตรการป้องกันเกี่ยวกับเหตุลักษณะนี้ด้วยค่ะ เอาล่ะในคดีนี้นะคะ จะมีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันต่อนะคะ ซึ่งก็เป็นคดีที่น่าติดตามมากๆ แล้วก็เป็นคดีที่น่าสนใจมากๆนะคะ มีความคืบหน้าในด้านคดียังไง เดี๋ยวจะมารายงานให้พี่ๆทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หว่าด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ